สวัสดีทุกคน มาเจอกับเนเน่เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อย่าเพิ่งไปไหนก่อน วันนี้เนี่ยจะเอารถเล็กรถมินิที่เหมาะกับนักศึกษาหรือว่าป๋าท่านใดที่อยากจะเปย์น้อนๆเนี่ยก็เหมาะมากสำหรับคันนี้ นี่เลยเป็นตระกูลแบรนด์ของ Mitsubishi ด้วยนะ ตัวนี้ Attrage 4 ประตู ออปชั่นเนี่ยบอกไว้เลยว่าสุดๆจริงๆ
ภายในจะตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธแบบไร้สาย พร้อมหน้าจอแสดงผลระบบรองรับ DVD และ MP3 ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางสบายนั่งและไม่อึดอัด แถมยังมีที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้ 2 ใบอีกด้วย ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ 3 สูบ 12 วาล์ว ระบบเกียร์ออโต้แบบ CVT สามารถรองรับเชื้อเพลิง 9195 หรือ E20 ด้านหลังกว้างขวางสามารถจุของหรือสัมภาระอื่น ๆ ได้เยอะ สำหรับพี่ ๆ คนไหนที่สนใจ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2019 ค่าตัวน้องอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้น